หนึ่งนะครับ เด็กชายคีตรการร้องเสียง ชื่อเล่นน้องคีตา เกิดวันที่ 26 พฤศจิกายน
From the bottom of the struggle, where dreams take flight.
We are the dreamers, we make it happen.
เข้าไปรับจากท่านผู้อำนวยการก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงของเราหน่อยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของนักเรียน
โอ้โหผมวิ่งเร็วขนาดนั้นก็เลยนะ เอาละครับเร็ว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  เอาแล้วมาเข้ากันแล้วโอ้วิ่งไปไม่เลยเอาละเอาละมีลุ้นขนาดนั้นเลยเนี่ย ลูกวิ่งไปหาเพื่อนก่อนไปเลยเนี่ย เอาแล้วเร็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 ว
ไปลงกันกองวยมาแล้ว สีม่วงมาแล้วนะครับ นั่งลงลูกนั่งลงค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ใส่ให้มันลุกๆมาต้องบอกเพื่อนเนี่ยใส่ก่อนใส่ของตัวเก่าก่อนไปแล้วเดี๋ยวนี้สีแดงได้ลูกสีม่วงวันนี้ลูกฟุตบอลอยู่ที่สีม่วงสีแดงสีม่วงลงไปแล้วยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว อยู่ยังอยู่ที่สีม่วงยังอยู่ที่สีม่วง เข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
มาเลยลูกตัวแทนตัวแทน มาเอาเหรียญมาด้านบนเลยลูกเอาเหรียญมาม่วง เลยเลยลูกเลย เข้าแถวคนสุด เรียนเชิญท่าน รองไพโรจน์มีสอนนะครับ รองประธานสภาเทศบาลตำบลป่าไผ่หาอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ ก็แจ้ง เรียบร้อยนะครับ สี แดง เรียนเชิญนะครับ รับมอบด้านบนเลย บนพาเลทได้แก่ แทมทะแรมแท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 มสี ม่วง เชิญครับสีม่วง
ครับ พอดีท่านนายกติดภารกิจนะครับเนาะ ออกสำรวจพื้นที่นะครับไม่ได้มาใน